สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีบางคนต้องเปลี่ยนงานต้องย้ายงานหรือว่าตกงานหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน แต่พอถึงในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรียกได้ว่าสถานการณ์ต่างๆจะปลดล็อก สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้น ไพ่เดอะซันจะพูดถึงความสุขความสบายใจ หรือว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนั่นเอง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จ แล้วก็โอกาสดีๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรก็มักจะเป็นดี ทำอะไรก็มักจะเกิดผล มีคนคอยให้ความช่วยเหลือ มีคนคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานก็ว่าได้ พบกับความสำเร็จที่รอคอย พบกับข่าวดีในเรื่องงานที่รอคอยอยู่นั่นเองในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา บางคนได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ หน้าที่ที่จะมีผลกับการทำงานของคุณ และพาให้คุณนั้นไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพก็เป็นได้ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงาน แต่สิ่งที่ต้องระวัง ต้องระวังการมีปัญหากับคนรอบข้าง หรือว่าระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงาน ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับ แต่ต้องระวังการเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่มาจากคน อันนี้ต้องระวังให้ดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ก็ดี ในเรื่องของการเตรียมตัวสมัครงานก็ดี ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย ข่าวดีที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นผ่านพ้นไปนะครับ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่นะครับ ขอให้โอกาสเป็นของทุกคนที่มุ่งมั่นแล้วก็พยายามครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินดี การเงินคล่องตัว แล้วก็มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนะครับ การเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ คนค้าขายค้าขายดี การเงินหมุนเงินได้คล่องตัวดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนทั่วไปก็ต้องบอกว่ามีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าจะมีข่าวดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงิน บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทาง พบเจอกับโอกาสใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ตัวคุณนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆ บางช่องทางก็เป็นช่องทางที่คุณนั้นอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้คาดหวังมาก่อนนั่นเองนะครับสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังนะครับ กับสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาการเงินในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นั่นก็คือการมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์ หรือว่ามีโอกาสที่จะต้องเสียเงินเสียทองนะครับ หรือว่าเสียทรัพย์สิน เสียของมีค่า ของใช้ใกล้ตัวของใช้ในบ้านมีเกณฑ์ที่จะเสียหาย หรือสูญหายแล้วทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นได้ ต้องระวังให้ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะต้องระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนหลอก การโดนเอาเปรียบ ในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ดจนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับ และสำหรับบางท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้ แต่ติดอยู่ตรงอย่างเดียวครับ ตรงที่ว่าเมื่อมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนั้นแล้ว เมื่อมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีโชคลาภเข้ามา ระวังจะรักษาโชคลาภนั้นไว้กับตัวได้ไม่นาน อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ หรือว่าเมื่อมีโชคลาภเข้ามาแล้ว ระวังมีเกณฑ์จะต้องเสียทรัพย์ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะ รักษาโชคลาภนั้นไว้กับตัวได้ไม่อยู่ อันนี้ต้องระวังให้ดีครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับ เรียกได้ว่ามีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออม หรือว่าในเรื่องของการเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น หรือว่าในยามฉุกเฉินด้วยนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่าดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมีความสบายใจ อะไรที่เคยเป็นความกังวลใจ อะไรที่เคยเป็นปัญหา อะไรที่เคยเป็นความทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับคนที่เคยมีปัญหามีความไม่เข้าใจกับคนรักในช่วงเวลาที่ผ่านมา สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดีการได้ปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ แม้จะมีช่วงเวลาที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ขัดแย้งกันบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างจะนำพาไปสู่ความเข้าอกเข้าใจนำพาไปสู่การยอมรับในเรื่องของตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ความรักก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกัน มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งมีปัญหาหึงหวงบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ส่วนคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอแล้วก็ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ การพบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้จะพบเจอได้ระหว่างการทำงาน ระหว่างสถานการณ์ที่คุณนั้นทำงานอยู่ หรือว่าระหว่างสถานการณ์การเดินทางนะครับ ที่จะนำพาคุณไปพบเจอกับคนใหม่ๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณ และสำหรับบางคนนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเข้ามาพร้อมๆกันทีเดียว หลายๆคนก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ